ฝึกจิตให้เหนือกายจริงๆนี่โห มีหน้าที่เดียว ถ้าไม่สามารถฝึกจิตให้เหนือกายได้ขอตายซะหลวงปู่เป็นอย่างนี้ กล้าไหมล่ะ ช่องบาลีคงเข้าใจนะถ้าไม่สามารถฝึกจิตให้เหนือกายได้ ข้าพเจ้าขอตายซะ อยู่ไปก็โลกโลกโลกศาสนา เป็นภาระของผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้า เป็นภาระของบาสุกาที่เขาทั้งกราบทั้งไหว้ เราก็เป็นเสมือนหมาตัวหนึ่ง หลวงปู่สอนตัวเองแบบนี้นะ ขอช่องบริเข้าใจด้วย เราจะต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ให้ได้ คือต้องฝึกจิตที่เหนือกายให้ได้ หลวงปู่คิดอย่างนี้ เดี๋ยวนี้กายกับจิตมันเป็นหนึ่งอันเดียวกัน พอจิตมันปรุงมันแต่งมันอยากได้มันก็ทุรนทุรายดิ้นรนขวัญขวาย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ลองพิจารณาดูนี่ลองพิจารณาดูนะ งั้นครูบาอาจารย์นี่จึงหลงในจิต ผมกล่าวขอเข้ามาพระครูอาจารย์ด้วยนะ ช่องบาลีนี่ เขียนว่าการฝึกจิตให้เหนือกายนี่ฝึกยังไงทำยังไงครับ นี่คือการฝึกจิต มันต้องการสิ่งไหนอย่าไปทำตามมัน ช่องบาลีเข้าใจไหม มันอยากได้นี่ อย่าไปเอาสิ่งนั้นให้มัน จนกว่าที่จะเห็นจิตกับกายแยกจากกัน เดี๋ยวนี้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันแยกกันไม่ออกนั่นนะ พอมันปรุงมันแต่ง กายก็เป็นธาตุของจิต จิตปรุงจิตแต่งกายก็เป็นธาตุของจิต แสวงหามา ทำให้ คนอื่นเขาเดือดร้อน นี่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นหรือออกทรงผนวดเพื่อฝึกจิตให้เหนือกาย เห็นพระพุทธเจ้า ไปทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนไหมล่ะ การสร้างวัดวาอาราม สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา พระองค์ไม่เคยพูดหรือไม่เคยตรัสแม้แต่คำเดียว เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์เคารพเทิดทูน เป็นผู้ที่สละทรัพย์สมบัติ สร้างถาวรวัตถุสร้างวัดวาอารามถวายพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ นี่พิจารณาแบบนี้ ดังนั้นการฝึกจิตให้เหนือกายนี่ จึงเห็นชัดในธรรมในวินัย มีพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวก นี้ฝึกจิตที่เหนือกายเป็นแบบเป็นแผนให้พวกเราเห็น พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิตัวนั้น บ่งบอกอย่างชัดเจนเลยนะท่านฝึกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีคำว่าจิตที่จะไปบังคับกาย ไม่มีคำว่ากายจะไปบังคับจิตต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ ไม่มีคำว่าจิตจะไปบังคับกายให้แสวงหานั่นแสวงหานี่ ไม่เห็นว่าคณะสงฆ์สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ กราบขอก็มาเพิ่มคุจารด้วยนะ ผมตอบช่องบาลีที่ถามธรรม ว่าปฏิบัติยังไงการฝึกจิตให้เหนือกายได้ ผมกราบขอมากราบขอก็มาเพิ่มคุจารที่สร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ด้วย กราบขอขมาสาธุการด้วย แต่นี่ผมตอบคำถามช่องบาลี การฝึกแบบนี้ผมฝึกมาแบบนี้ ผมอาศัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้ากระทำแบบไหน จึงสามารถฝึกจิตให้เหนือกายได้ มันตัดขาดกันได้แบบไหน มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แบบไหน มันแยกอิสระแบบไหน มันเหมือนกับไม่เข้าไปก้าวก่ายกันเลย สมควรไม่สมควรนี่ด้วยเหตุด้วยผล เมื่อขันธ์ยังอยู่ร่างกายยังอยู่ ส่วนมากจะทำเพื่อโลกเพื่อสงสาร ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วมีพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เป็นต้น ไม่เห็นพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ท่านหลงในจิต และให้กายลำบาก ต้องแสวงหาสิ่งก่อสร้างด้านนั้นด้านนี้อีกจะไม่มี จะมีแต่พละกำลังในการรักษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น จะมีแค่นั้น ไม่เห็นว่า พระสารีบุตรสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ไม่เห็นว่าพระโมคคัลลาสร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ ศาลาใหญ่ มีแต่ไปนั่งในยานนั่งในรถในการสร้างวัดของพระนางวิสาขา ไม่เห็นมี พระศิวลีก็ไม่เห็นว่าสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ แม้แต่พระมหากัสสปะเถระเจ้ากราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะผมไม่เห็นว่าแต่รูปแต่ละองค์ ที่ฝึกจิตดีแล้วคือฝึกจิตที่เหนือกายได้แล้วเนี่ย ท่านจะสร้างวัดวาอาราม มีแต่สร้างธรรมสร้างวินัย ถ้าผมพูดผิดผมกล่าวขอมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย กราบแทบเท้าขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย ผมไม่เห็นว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้าและคณะสงฆ์ผู้ฝึกจิตดีแล้วฝึกจิตที่เหนือกายสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่สร้างวัดวาอารามผมเห็นแต่ทำสังคายนาสร้างธรรมสร้างวินัย รักษาธรรมรักษาวินัย หรือพ่อแม่ครูอาจารย์จะคิดยังไงผมกล่าวขอขมาด้วย ผมตอบคำถามช่องบาลี ว่าการฝึกจิตให้เหนือกายจะทำยังไงครับ นี่ฝึกแบบนี้ ขอให้ช่องบาลีเข้าใจด้วย หลวงปู่หลวงตาฝึกมาได้เป็นฆราวาส ไม่ได้สนใจใยดี กับร่างกายนี้ เมื่อไม่สนใจใยดีกับร่างกายปั๊บ เหมือนกับมันทิ้งกาย เหลือแต่จิต จิตที่กระวนกระวาย สอดสายเหมือนพรานเบ็ดที่ ดึงปลาขึ้นมาจากน้ำ ปลาก็กระวนกระวายที่จะ กระเสือกกระสนดิ้นรนลงสู่น้ำฉันใด จิตก็แบบนั้น มันกลัวเป็นกลัวตาย เวลาที่อดอาหารนานๆ จะเห็นความกระวนกระวายของจิต มันกระวนกระวายเมื่อนั่งนานๆจะเห็นการกระวนกระวายของจิตนี้มันแยกยังไม่ออก เวลาอดนอน ก็จะเห็นความกระวนกระวายของจิต จึงแน่ใจตายใจว่า จิตกับกายยังไม่แยกจากกัน ทำยังไงจิตกับกายจึงจะแยกจากกันมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือสละตายทิ้งกาย หลวงปู่หลวงตาจึงตัดสินปัญหา สละตาย ที่ต้นว่าต้นนั้นช่วงที่เป็นฆราวาส เมื่อสละตายปั๊บเหมือนกับทิ้งกาย จึงเห็นจิตแยกจากกายอย่างชัดเจน กายส่วนกายจิตส่วนจิต นี้ครั้งแรก ครั้งที่สองเมื่อมันดับทั้งโลก ที่เป็นฆราวาสที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี ก็จะเห็นจิตกับกายแยกออกจากกัน ทิ้งกายทำลายกาย ทิ้งขันธ์ทำลายขันธ์ เหลือแต่จิต ที่รู้ที่เห็นที่โดดที่เด่น แต่การลงอัปปนานั้นธรรมชาติธรรมดานะ เพราะมันรวมไปรวมไปรวมไปมันก็เห็นแต่จิตโดดเด่นไม่มีกายอยู่แล้วแต่สติ ยังไม่สามารถที่จะมีปัญญาคือสติยังไม่สามารถที่จะเห็นปัญญามันส่งผลในขณะนั้นที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา แค่นั้นเอง เพราะเวลาที่จิตมันรวมลงอัปปนามันจะค่อยรวมเข้ารวมเข้าเล็กเข้าเล็กเข้าแล้วก็หายเงียบ ยังไงมันก็ทิ้งกายอยู่แล้ว ถ้าว่าจะฝึกจิตแบบนี้มันเหนือกายไหมยัง แต่มันทิ้งกายด้วยจิตรวม การที่จะฝึกจิตที่เหนือกายต้องอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ถ้าไม่มีสติปัฏฐานสี่ฝึกจิตให้เหนือกายไม่ได้ล้านทั้งล้าน ถ้าไม่มีการพิจารณากาย พิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากกายได้ หลวงปู่หลวงตารูปนี้กล้าท้า เอาชีวิตเป็นประกันเลยไม่มีทางอ่ะ มีแต่เอาตำรามาพูดแค่นั้นแหละ เพราะมันแยกกันไม่ได้ถ้ามันแยกได้จริงๆนี่ มันจะเห็นชัดเวลาที่มันแยกปั๊บด้วยสติ และกำลังปัญญาที่ส่งผลในขณะนั้นที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา นั่นสองครั้งสองคราที่เห็น ที่เวลาที่จิตมันแยกออกจากกัน และบรรพชามาปั๊บ จิตมันจะแยกจากกายนี่ มันจะสว่างโล่ไปข้างนอก อยู่ที่ป่าช้าบ้านนาลอม เวลาที่ จิตมันพุ่งออกจากกายปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมล่ะ นี่มันแยกจากกายอีกแบบหนึ่ง มันจะมีสติอยู่ตรงกลาง สติ และ สัญญา พร้อมทั้งการปรุงการแต่ง ไม่มาก แต่ เป็นการปรุงการแต่งที่เป็นกลาง คือจิตส่วนจิตฟังนะ กายส่วนกาย การปรุงการแต่งสังขารขันธ์ส่วนสังขารขันธ์ เห็นร่างนั่งอยู่ปั๊บนี่กายนั่ง เห็นจิตสว่างโล่ออกไปข้างนอกปั๊บ นี่คือจิต วิตกวิจารเกิดขึ้นตรงกลางเอ๊ะนี่อะไรนี่คือจิตสละตาย มันจึงสละขันธ์ทิ้งปั๊บ เมื่อมันสละขันธ์ทิ้งปั๊บปั๊บ ตัวรู้สึกนึกคิดนึกตึกตอนตัวนั้นก็จะรวมเข้าที่จิต นี่กายทิ้งไป ตอนนี้จิตก็แสดงผล แห่งการรวมของจิต นี่คือทิ้งกาย พอเข้าใจไหมช่องบดีเข้าใจไหม นี่คือทิ้งกาย ทิ้งแบบนี้เหนือกายเหนือแบบนี้คือไม่เอากายแล้วนี่ มันจะมีตัวตรงกลางปั๊บเหมือนกับเป็นตัวห้ามศึกอยู่ตรงนี้ กายนั่งอยู่นี่ จิตพุ่งออกสู่ข้างนอก สติ สัมปชัญญะ และ ตรงกลางตัวนี้มันจะรวมถึงสังขารขันธ์แต่ไม่มาก เพียงแต่มีวิตกวิจารเล็กๆน้อยๆว่าเอ๊ะนี่อะไร นี่คือจิตระหว่างสละตาย พอรู้ว่าสละตายปั๊บ เขาสละตายอยู่แล้วเขาก็เลยทิ้งกายปั๊บ ความรู้สึกนึกคิด ตัวนี้ก็จะรวมกับจิตปั๊บ นั่นแหละตอนนี้จิตก็ส่งผลในการรวมก็จะเห็นการรวมของจิต จากคณิกะเข้าสู่อุปจาระเข้าสู่อุปจาระลงอัปปนา นิ่งอยู่อัปปนา ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปและนิ่งอยู่ที่ตรงละเอียด สักแต่ว่าปลดล็อกจากความละเอียดละเอียดเข้าไปไม่มีสักแต่ว่า นี่คือจิต คือการฝึกจิตที่ให้มันเหนือกาย มันจะตายจุดไหนใครจะตายจิตจะตายจิตจะแตกสลาย หรืออะไรก็ไม่สน พูดง่ายๆว่าทิ้งจิตด้วยทิ้งกายด้วยเมื่อเวลาจิตมันลงไปแบบนั้น มันเหมือน กับใจจะขาด มันเหมือนกับจะไม่เหลืออะไร มันมีความรู้สึกว่าต้องสละตายพร้อมกันละวางจิตและกาย จึงจะเห็นจิตที่แท้ที่มันโดดเด่นขึ้นมาในภายหลัง เมื่อจิตมันถอนขึ้นมา ในขณะนั้นต้องสละตายพร้อมทั้งจิต แต่ความรู้จะอยู่ที่จิตแค่นั้นเอง คือไม่ได้ไปยึดจิต ฟังนะ เวลามันแยกกันนี่เนี่ยฟังให้ชัดด้วยเวลามันแยกกันนี่ปั๊บกายส่วนกายจิตส่วนจิต ตรงกลางตรงนี้รู้คือสละตายแต่ความรู้สึกจะเห็นจิตมันสละตายของมัน ไม่ได้ไปยึดจิตนะ นี่การฝึกจิตที่จะให้เหนือกายเหนือแบบนี้เหนือขั้นระดับต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายกัน ช่องบาลีคงเข้าใจนะ หลวงพ่อหลวงตานี่ เวลาที่ตอบธรรมะนี่ต้องการให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายที่สุด พูดง่ายๆก็คือ ทิ้งกายและทิ้งจิต เมื่อทิ้งกายและทิ้งจิตได้เมื่อไหร่เมื่อนั้น การฝึกจิตสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีคำว่าเสื่อม ถึงระดับนั้น ไม่สนใจกับจิตไม่ได้สนใจกับกายจิตมันจึงเหนือกายได้อย่างอัตโนมัติ ถ้ายังยึดจิตอยู่ เวลาถอนออกมามันก็เข้าสู่กาย ก็ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมชาติของมัน มันก็จิตที่รวมลงอัปปนา ลงอัปปนาปั๊บเวลาถอนออกมา มันก็มีความรู้สึกในคิด เหมือนศิษย์หลวงปู่ลาเขมประตูวัดภูเจ้าก่อน จิตรวมแล้วรวมเล่าจิตรวมแล้วรวมเล่านั่งอยู่ตลอดรุ่งนั่งอยู่ตลอดรุ่ง พอถอนออกมากามราคะก็เกิดเหมือนเดิม ก็ต้องไปสมสู่อยู่กับผู้เป็นภรรยาผู้เป็นภรรยาใช้สติ เลี้ยงลูกที่กำลัง เล็กอยู่ ไม่มีโอกาสทำจิตภาวนา ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำผลสุดท้ายสติมาก เมื่อสติมาก เดินยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำรู้หมดแม้แต่หลับแม้แต่จะหลับฝันก็ทราบจะตื่นก็ทราบ เลยไปกราบหลวงปู่ลาดเขมประตูวัดภูเจ้าก่อ หลวงปู่ลาดเขมประตูวัดภูเจ้าก่อ บอกว่าลูกเอ้ย หน้าที่ของลูกก็ต้องดูแลลูกนะ อย่าเพิ่งออกจากบ้านเข้ามาบวช คือช่วงนั้นผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องการอะไร มีภาระเพียงลูกแต่เรื่องกามราคะถูกตัดรากถอนโคนไปหมดเลย แต่ผู้เป็นสามี จิตดับอยู่ตลอดจิตรวมอยู่ตลอด ทั้งวันทั้งคืนเวลาถอนออกมา เห็นไหมล่ะมันแยกกันไม่ได้ คือจิตไม่เหนือกายอ่ะ มันยังเคลือบกันอยู่ไงยังมีกามราคะยังไปวุ่นวายกับเรื่องกาม ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไป แต่ผู้เป็นเมียฝึกสติ นี่แหละเป็นตัวห้ามศึกอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ตรัสถึงสติยิ่งมากยิ่งดีหรอก อย่างอื่นแทบไม่จำเป็น สติยิ่งมากยิ่งเลิศยิ่งประเสริฐยิ่งดี นี่การฝึกจิตให้เหนือกายฝึกแบบนี้ ถ้ามันเหนือกายถึงระดับนั้น คือต้องทิ้งจิตและก็ทิ้งกายจะเห็นจิตกับกายต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ เรียกว่าจิตเหนือกายที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่งข้ามเวทนาก็เห็นแต่เพียงจิต มันโดดเด่นสว่างไสวเวทนาส่วนเวทนาจิตเหนือกายก็เหนือกายชั่วคู่ชั่วคราวมันก็ยังไม่ถึงไหน โน่นเมื่อสละจิตทิ้งสละกายทิ้งเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ สุด โต่งจบเกมในการฝึกจิตให้เหนือกาย พอเข้าใจไหม ช่างบาลีคงเข้าใจนะนี่การฝึกจิตให้เหนือกายฝึกแบบนี้ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรายังไม่ถึงจุดนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป ฝึกทีละเล็กทีละน้อย ฝึกนี้บ้าง ฝึกวันนี้บ้างฝึกวันนั้นบ้างค่อยฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็จะเห็นสติเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นั่นแหละเมื่อสติมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละเริ่มที่จะเข้าสู่ทาง การฝึกจิต หรือการฝึกกายก็ตามเนี่ย จะต้องเอาสติเป็นตัวฝึก เมื่อสติมันกล้าแกร่ง มันอาจหาญ ปัญญา ที่เรียกว่าภาวนามยปัญญามันจึงจะเกิดขึ้นมาได้ หลวงปู่หลวงตาทำอะไรเป็นฆราวาสเนี่ยเห็นชัดเลย พูดง่ายๆนะเรื่องการภาวนานี่เนี่ย หลวงปู่กล้าท้าหมู่เลยเนี่ยไม่ต้องมาสอน หลวงปู่ภาวนาตั้งแต่อายุ19 ปีหรือหลวงปู่ภาวนาตั้งแต่อายุ3 ขวบโน่น ไม่ต้องมาสอนหลวงปู่เลยอะ เรื่องการภาวนาแต่เรื่องปริยัติหลวงปู่ถามหมู่ หลวงปู่ไม่ได้สอนไม่ได้เรียน หลวงปู่ยัง ถ้าจะพูดถึงแต่ภาษานะ ทำไมหลวงปู่จึงไม่เรียน เพราะหลวงปู่เคยศึกษา ในตำราว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ อนุมานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ มันฟังแล้วก็มันไม่กินใจนะ มันไม่เหมือนภาวนา มันไม่เหมือนปฏิบัตินี่มันเห็นอยู่นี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 ่ สมัยที่หลวงปู่หลวงตาไปเที่ยวนรกที่มันเห็นอยู่นี่ สมัยที่หลวงปู่หลวงตาไปเที่ยวสวรรค์มันก็เห็นอยู่นี่ นั่นน่ะต้นมรรคผลเป็นยังไงมันก็เห็นอยู่นี่นี่มันไม่ลืมนี่อย่าว่าไง ตำราว่าอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมล่ะก็เลยไม่พึงพอใจที่จะศึกษาแต่ก็ศึกษาเล็กๆน้อยๆพอเป็นแบบเป็นแผนเท่านั้น ขอให้ช่องบริเข้าใจนะนี่การฝึกจิตให้เหนือกาย ฝึกแบบนี้ ถ้าไม่ฝึกแบบนี้ ยากลำบากนะ อย่าว่าค่อยเป็นค่อยไปโอ้ยากลำบากนะ หลวงปู่ฝึกมาอย่างนี้ จนเห็นจิตกับกายแยกจากกัน ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน้น เห็นชัดเลยจึงอยู่ทางโลกไม่ได้ นี่คืออานุภาพแห่งการภาวนา มันจะเป็นอย่างนี้ ขอให้ช่องบาลีเข้าใจนะ